พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เกิดเหตุเด็กสาวในหมู่บ้านห่างไกลในจังหวัดกาญจนบุรีเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาเมื่อได้ยินเสียงชวนขนหัวลุกธี่หยดธี่หยดในยามราตรีหลังจากยักย้ายปลดประจำการเขาได้รับโทรเลขด่วนจากประพันธ์ นายทหารที่สนิทผู้ซึ่งได้รับคำสั่งจากบุญเย็นผู้เป็นมารดาว่าให้รีบกลับมาบ้านหลังจากที่มีข่าวเด็กสาวตายอย่างน่าสยดสยองแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วอย่าสัมผัสได้ถึงภัยเร้นลับที่คืบคลานเข้ามาในหมู่บ้าน และแย้มน้องสาวของเธอเริ่มมีอาการแปลกๆหลังจากเจอหญิงชุดดำลึกลับระหว่างกลับจากโรงเรียน อาการของแย้มทรุดลงเรื่อยๆพร้อมท่าทีประหลาดอย่างหาคำตอบไม่ได้ทุกคืนแย้มจะตื่นขึ้น และหันมามองยี่หยาดพยายามจับผิดแย้มว่าเป็นอะไรแต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงธี่หยดหยาดก็จะสลบลงไปและไม่รู้สึกอะไรเลยจนถึงเช้า ยักย้ายยศและยอดพี่ชายทั้งสามคนเริ่มสังเกตเห็นถึงอาการผิดปกติของแย้มและพยายามจะร่วมจับผิดด้วยคืนหนึ่งยักย้ายตัดสินใจนั่งเฝ้าทั้งคืนจนได้เริ่มได้ยินเสียงธี่หยดยักย้ายกำลังจะสลบลงแต่เขาเอามือไปอิงไฟให้รู้สึกตื่นทันใดนั้นยักย้ายจึงหยิบปืนและยิงผีไปทั่วไร่ทุกคนตกใจกับปฏิกิริยาของยักย้าย และมุ่งหาคำตอบว่าแย้มหายไปไหนจนกระทั่งยศและยอดเจอแย้มนอนสลบอยู่ใกล้กอไผ่ทั้งสองจึงรีบนำแย้มกลับมาบ้านพร้อมกับให้นอนพักรักษาตัววันต่อมาประพันธ์นำหมอผีเข้ามาที่บ้านหมอผีที่เห็นอาการของแย้มก็รู้ได้ทันทีว่าผีที่เข้าสิงแอ ยมเป็นผีที่เล่นกับจิตใจคนและมันตั้งใจยึดร่างของแย้มเพราะเป็นร่างที่มีพลังทิพย์สูงหรือก็คือร่างที่เจ้าของร่างเคยเกือบเสียชีวิตมาแล้วแต่รอดฟื้นกลับมาได้ บุญเย็นจึงรู้ทันทีว่าที่แย้มตกเป็นเป้าหมาย เพราะตอนเด็กแย้มเคยเป็นไข้มาลาเรียและเกือบเอาชีวิตไม่รอดหมอผีจึงไล่หาต้นตอของเหม็นในบ้านจนไปเจอเข้ากับกอไผ่ที่เฮฮียังผู้เป็นบิดารักมากหมอผีสั่งให้โค่นกอไผ่ทิ้งและก็ได้พอบอกกับของเหม็นที่ผีได้มาคายทิ้งไว้หมอผีจึงสั่งให้ยักย้ายเผาขะองค์พวกนี้ทั้งหมดเมื่อสิ้นฤทธิ์ไฟแย้มจึงสลบลงแต่ยังอยู่ในอาการโคม่าหมอผีจึงได้สั่งให้รีบพาตัวแย้มไปยังโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแต่คนขับรถต้องเป็นคนจิตแข็งยักย้ายจึงต้องรับหน้าที่ขับรถพาแย้มไปส่งโรงพยาบาลให้ไวที่สุดก่อนที่ผีจะตามมาทวงร่างแย้มคืน ระหว่างทางแย้มกลับถูกผีชุดดำสิงเข้าอีกครั้งคราวนี้ผีชุดดำไร้มนต์ตั้งใจให้ยักย้ายหลับในเพื่อที่จะได้ขับรถชนจนเสียหลักผีชุดดำจึงเผยว่าใจจริงเธอไม่ได้ตั้งใจเอาร่างแย้มแต่ตั้งใจเอาร่างน้องคนเล็กซึ่งก็คือยี่มากกว่าแต่เพราะเล่นกับแย้มแล้วสนุกมันจึงเลือกที่จะยึดร่างแย้มไปเป็นตัวตายตัวแทนของยายช่วยแทนยี่ยักย้ายเห็นท่าไม่ดีเลยตัดสินใจเอามีดแทงแขนแย้มให้เลือดออกพริบตาที่มีดแทงลงที่แขนของแย้มผีชุดดำก็ร้องไห้อย่างบ้าคลั่งก่อนหลุดออกจากร่างแย้มบัดนี้ผีชุดดำไม่สามารถยึดร่างแย้มได้อีกต่อไปเพราะร่างแย้มสอ นินซึ่งพลังทิพย์แล้วยักย้ายจึงได้โอกาสเอาปืนที่ใส่กระสุนอาคมยิงใส่ผีชุดดำจนสลายไป ยักษ์ย้ายพาแย้มมาส่งที่โรงพยาบาลได้สำเร็จอาการของแย้มดีขึ้นตามลำดับครอบครัวดีใจที่ได้แย้มคนเดิมกลับมาและหวังว่าเรื่องร้ายๆทั้งหมดจะจบลงแต่แล้วในคืนวันที่หมอกำลังจะให้แย้มออกจากโรงพยาบาลหยาดกลับได้ยินเสียงธี่หยดขึ้นมาอีกครั้งแย้มลุกขึ้นนั่งพร้อมถอนฟันฝากหยาดไว้หนึ่งซีและบอกว่าบัดนี้หมดเวลาของเธอแล้วหยาดตกใจเล็กน้อยกับคำพูดของแย้มเพราะนั่นทำให้เธอรู้ทันทีว่าที่นั่งอยู่ข้างหน้าคือผีชุดดำที่กำลังมาบอกลาหยาดสิ้นคำพูดแย้มก็ล้มลงและชักดิ้นชักงอก่อนเสียชีวิตไปในที่สุด หลังงานศพของแย้มจบลงยักษ์แย้เดินทางกลับไปยังจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเขาใช้ขวานที่เตรียมมาด้วยฟาดลงไปที่ศาลเพียงตาแบบไม่มีการลังเลและจุดไฟเผาไปพร้อมกันยักษ์ย้ายได้แต่หวังแค่ว่าผีชุดดำจะหายไปกับสิ่งที่เขาทำตอนนี้ถ้าไม่เช่นนั้น